AI เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของคนรวยเพราะว่าองค์กรที่เอามาปรับใช้เนี่ย ก็จะโตเกินคู่แข่งไปมากแต่กลับกันครับในมุมของคนทั่วไปยิ่งพอไม่ได้ใช้ AI พวกนี้พอไม่ได้เรียนรู้เทคโนโลยีพวกนี้ความเหลื่อมล้ำมันจะสูงมากๆ
ใช่ครับ ปัจจุบันครับ AI มันจะมีช่องว่างเนาะ ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่ใช้กับไม่ใช้
ครับ
แต่สิ่งที่กว้างกว่าคือคนที่ใช้เป็นกับใช้เป็นจริง ๆ อันนี้กว้างมาก
ใช้เป็นกับเป็นจริงๆขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ คือหลายองค์กรมองว่าใช้เป็นแล้ว แต่ว่าใช้ AI แค่แปลภาษา ใช้แค่หาข้อมูล ทั้งที่ไม่รู้ว่า AI มันสามารถวิเคราะห์ตัวเลข forecast ยอดขายได้ วิเคราะห์ P&L ได้ วางแผน SWOT FOST analysis ได้เป็นต้น
ครับ
คือเขาไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่คนทั่วไปใช้ ใช้แค่ประมาณแค่เหมือนแบบมีมือถืออะ ใช้แค่โทรออก แต่ไม่เคยใช้แอปพลิเคชันในนั้นเลย ในมุมพี่คือ AI มันเพิ่มความเหลื่อมล้ำได้ แต่ในมุมเดียวกันมันก็ลดความเหลื่อมล้ำทางความรู้ได้ เพราะวันนี้คุณแค่มีมือถือกับอินเทอร์เน็ต แล้วคุณสามารถสอบถามที่ปรึกษาที่มีองค์ความรู้ทั่วโลกสะสมมาเป็นหลายร้อยล้านองค์ความรู้ในมือถือครับ คุณมีที่ปรึกษาระดับโลกอะอยู่ในมือถือฟรีอะ
ครับ
คือเวอร์ชันฟรีก็ good enough ก็เพียงพอแล้วอะ พี่มองว่าถ้าวันนี้คนรู้นะ มันลดความเหลื่อมล้ำได้เยอะมากแต่คนแค่ไม่รู้ครับ
อืม